สวัสดีค่ะ คนดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันกับคลิป burn ทั่วตัว burn เป็น 2 เท่าค่ะ กับเทรนเนอร์หวานนะคะ แล้วก็
ซังค่ะ
คนดีทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วเราก็ไปเข้าห้องเชือดกันเลยค่ะ
I'm a machine, but I can't take much more. I feel my gears left.
ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมา warm up กันก่อนนะคะ พี่ซังพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรา warm up ด้วยการหมุนแขนก่อนนะคะไปเราจะหมุนแขนกันทั้งหมด 10 ครั้งค่ะ 2 3 4 5 พยายามยกแขนสูงๆนะคะ 6 7 8 9 10 แล้วก็หมุนกลับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค เสร็จปุ๊บเราก็จะบิดตัวด้านข้างค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค เสร็จปุ๊บนะคะ ท่าต่อไปค่ะ เป็นท่า warm up เหมือนกันนะคะ ชื่อว่าท่า inchworm ค่ะ พี่ซังดูหวานก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามค่อยๆ ก้มแตะพื้นแล้วก็เดินมือไปข้างหน้าลักษณะนี้ค่ะ เสร็จปุ๊บ พยายามยกก้นกลับ แล้วก็เดินมือกลับไปค่ะ ใช่ โอเค เราจะต้องรู้สึกตึงต้นขาด้านหลังแล้วก็ก้นนะ ทำทั้งหมด 10 ครั้งค่ะ ไป คนดีสู้ๆนะ ใครตึงก็อดทนนะคะ ไป ยกก้นกดส้นเท้าลงพื้นเดินมือกลับ โอเค 2 มา โอเค ดีค่ะ 3 ไป รู้สึกตึงต้นขาด้านหลังเดินไปเสร็จปุ๊บเกร็งหน้าท้องแล้วยกก้นกลับค่ะ 4 เหนื่อยหรือยังคะคุณซัง
ยังค่ะ
โอเค ไปต่อไปต่อ 5 นี่เพิ่ง warm up นะจ๊ะ 6 เวลาที่เราต้องออกกำลังกายหนักขึ้นเนี่ยค่ะ การ warm up ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ 7 เป็นการเตรียมร่างกายให้พร้อมกับการออกกำลังกายนะคะ ดังนั้นเราจะใช้เวลาตรงนี้กันนิดนึง 8 อีก 2 ครั้ง 9 สุดท้ายจ้าคนดี นิดเดียว 10 โอเค ท่าที่ 2 นะคะ ให้เราคุกเข่าก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บวางมือไปด้านหน้าค่ะ ก้าวขาไป ดันสะโพกไปด้านหน้า พร้อมกับพยายามวางศอกลงพื้น บิดตัวเปิดขึ้นหายใจออก 1 มา โอเค เปลี่ยนข้างเราทำกัน 10 ทีนะคะ หายใจออกตามองมือ 2 สู้ๆค่ะไป คุณซังพยายามเชิดอกอีกนิดนึงวางศอกบิดตัวเปิดขึ้น 3 เก่งมาก ไปดันก้นไปข้างหน้าวางศอกบิดตัวเปิดขึ้นพร้อมกับหายใจออก 4 ดีค่ะไปสู้ๆคนดีต้องรู้สึกตึงก้นนะ ไป 5 โอเคเรา warm up ดีๆเวลาเราออกกำลังกายเราจะได้ไม่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บนะไป 6 ดีค่ะสู้ๆเก่งมาก keep going ค่ะคุณซัง เปิดขึ้นหายใจออกนะ 7 ไป ใกล้แล้วใกล้แล้ว 8 มานิดเดียวค่ะสู้ๆ 9 สุดท้าย 10 โอเคมาค่ะลุกขึ้นยืน โอเคจบไปแล้วนะคะกับการ warm up เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าห้องเชือดของจริงเมื่อกี้เป็นการเตรียมตัวเข้าห้องเชือดนะจ๊ะคนดีพร้อมค่ะท่าแรกนะคะเดี๋ยวเราจะต้องใช้ band อันนี้ก่อนเลย วันนี้เราจะใช้อุปกรณ์กัน2อย่างนะคะให้คนดีทุกคนนะคะเตรียมอุปกรณ์มาวางไว้ใกล้ๆตัวเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการ ย้ายอุปกรณ์กันเล็กน้อยนะคะจะได้ไม่ miss นะคะโอเค อุปกรณ์นะคะเราจะแบ่งมี mini band เส้นเล็กแบบนี้แล้วก็ band เส้นยาวแบบนี้นะคะข้อดีเนี่ยอันนี้เนี่ยสามารถมีแรงต้านที่มากขึ้นแต่อันเนี้ยสามารถใช้ได้หลายท่าออกกำลังกายมากๆเลยวันนี้เราจะใช้2อย่างนี้ค่ะเข้ามาร่วมกันนะคะพร้อมไหมคะคนดีทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยค่ะเตรียมพร้อมนะคะท่าแรกนะคะจะเป็น band jump jack นะคะสิ่งที่ต้องรู้สึกนะคะอันนี้เป็นการ cardio นะข้อดีของการใส่ mini band อันนี้นะเพื่อเพิ่มแรงต้านมากขึ้นทำให้เราเนี่ยออกกำลังกายได้ก้นมากขึ้นและ burn ไป2เท่าเลยค่ะพร้อม3 2 1ไป40 วินาทีค่ะ โอเคโดดไปเรื่อยๆเลยนะคนดีจ๋าเวลาทำเนี่ยอย่ากลั้นหายใจนะเราต้องหายใจเข้าออกเป็นปกติด้วยนะคะ โอเคสู้ๆ20 วิผ่านแล้ว โอเคคุณซังสู้ๆนะ
สู้ค่ะ
เพิ่งรอบแรกเอง ไป นิดเดียวค่ะออกแรงกางขาเยอะๆนะ5 วิสุดท้าย3 2 1โอเคเรามีเวลาพัก20 วิค่ะหายใจรู้สึกตรงไหนมั่งคะคุณซัง
โอ้โหขาได้หมดเลยค่ะขาได้ทั้งตัว
โอเค
burn ทั้งตัวเลยค่ะจริงๆ
โอเคในระหว่างพักคนดีก็หายใจเข้าออกให้มันเป็นธรรมชาตินะคะท่าต่อไปเนี่ยจะเป็นท่า cross lunge นะคะเตรียมพร้อม5 4 3 2 1โอเคไป ไขว้ขาลงดีค่ะโอเค ดีค่ะ เวลาทำนะจ๊ะคนดีไม่ต้องเร่งเราต้องทำให้ท่าเนี่ยมันถูกต้องด้วยเนาะ โอเค ดีค่ะ เยี่ยม สิ่งที่เราจะต้องรู้สึกนะคะต้องรู้สึกเมื่อยที่ก้นด้านหน้านะจ๊ะ โอเค สู้ๆ
อันนี้คือดีมากเลยนะคะ คือใส่แล้วไม่เลื่อนเลยอะค่ะ
เยี่ยม
ล็อกขามากเลย
ต้อง ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็อาจจะแบบหมุนหลุดได้เนาะมา3 2 1โอเคพักค่ะ ต่อไปเราจะเปลี่ยนอุปกรณ์กันค่ะทุกคน โอเคหยิบแบนเส้นสีเขียวยาวๆขึ้นมาเลยค่ะ พร้อม ท่าต่อไปคือ plank with band นะคะ มาคุกเข่าค่ะคุณสร้าง ไป plank เนี่ยเราต้องเขม่าท้องเกร็งก้นนะคะทุกคน ค้างไว้นิ่งๆเลย การใส่ band เนี่ยจะช่วยทำให้เราออกแรงต้านใน part ข้างบนของร่างกายมากขึ้น ถ้าเกิดใครที่ทำท่านี้แล้วไม่ไหวให้คุกเข่าแบบนี้นะคะ พร้อมกับหายใจเกร็งก้นไว้คุณซางต้องหลังไม่แอ่นนะคะตรงนี้ต้องพยายามม้วนก้นไว้ พร้อมกับเกร็งก้น ใช่ ค้างไว้ค่ะคุณซางสู้ๆ โอเคพัก เยี่ยมต่อไปหยิบแบนเล็กขึ้นมาค่ะ ท่าต่อไปนะคะเป็นท่า squat with band นะคะ โอเค พร้อม 3 2 1 โอเคลง โอเค สู้ๆค่ะ เก่งท้องนะคะ ดีสิ่งที่เราต้องรู้สึกเราต้องพยายามกางหัวเข่าไว้นะคะ feeling เหมือนเรานั่งเก้าอี้ เกร็งหน้าท้องไว้ ใช่ค่ะสำคัญคือเข่าเราห้ามหุบแบบนี้นะจ๊ะคนดีถ้าเข่าหุบแบบนี้มันเสี่ยงต่อการเจ็บเข่าได้ต้องพยายาม กางขาไว้ ถูกต้อง ใครที่รู้สึกว่าใช้เส้นสีเขียวไม่ไหวกลับไปใช้เส้นสีดำก่อน ดีค่ะ5 วิค่ะถูกต้อง
feel มากเลยค่ะ
feel ก้นมากเลยตอนนี้ก้นสวยแน่จบคานนี้ไป โอเคพักค่ะ
feel ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
feel ที่ก้นที่ขาต้นขาอย่างเงี้ยค่ะ
เยี่ยมแล้วหัวใจล่ะคะเต้นตุบตับตุบตับแรงไหม
ตุบตับตุบตับเลยค่ะได้ cardio ไปด้วยเลยค่ะ
โอเค ตามชื่อคลิปเลยค่ะ burn 2 เท่านะคะท่าต่อไปนะคะเป็น band up down เนาะ พร้อม ไปเอามือแตะพื้นค่ะถีบขาไป ปึ๊บลุกขึ้นยืน โอเค ดีค่ะ คนดี ตอนขึ้นมาพร้อมกับหายใจออก ปึ๊บเก็บลมเกร็งหน้าท้องขึ้นมาหายใจออก ดีค่ะ Keep going จ้าสาวๆ ไป เยี่ยม สู้ๆ ใครกระโดดไม่ไหวให้ก้าวขา แล้วก็ก้าวขากลับ แบบนี้นะ สุดท้าย โอเคพัก20วิค่ะเดี๋ยวเราจะวนกลับไปท่าแรกรู้สึกยังไงบ้างคะเหงื่อออกเยอะไหม
ซึมๆแล้วค่ะ <laughs>
โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันอีก2รอบนะคะคนดี ท่าต่อไป band jump jack ค่ะเราวนกลับมาที่ท่าแรกอีกรอบหนึ่ง3 2 1ไป รับรองนะคะใครทำคลิปเนี้ย burn 2เท่าแน่นอน ถ้าเกิดใครกระโดดไม่ไหวนะคะให้ก้าวขา แบบนี้คุณซังถ้าเหนื่อยทำแบบนี้ค่ะ โอเคสู้ๆนะคะคนดีทุกคน โอเค ไปอ่ะมา เป็นกำลังใจให้คน advance หน่อย วู้ เยี่ยมมาก4 3 2 1โอเค พักค่ะ20วิ วิธีการหายใจให้หายเหนื่อยนะคะหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ สู้ๆ ใครที่เหนื่อยหรือเริ่มมีอายุเยอะโอ๊ยไม่ใช่อายุเยอะเขาเรียกว่าโตเป็นสาวมากกว่านี้แล้วหน่อยนึงก็ให้ทำวิธีที่สเกลลงมานะคะเดี๋ยวรอบ3หวานกับคุณซังจะลองทำแบบสเกลลงมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ โอเคมาพร้อมค่ะ workout ต่อไป band cross lunge ค่ะ3 2 1 ไป อย่าลืมนะคะคนดี โฟกัสย่อเป็นครั้งครั้งไม่ต้องเร่ง ทำท่าทางให้ถูกด้วยนะจ๊ะ ออกกำลังกายทำให้เราแข็งแรงขึ้นไม่เอาให้เราบาดเจ็บนะจ๊ะคนดี สู้ๆครึ่งทาง คุณซังเวลาย่อต้องเกร็งหน้าท้องด้วยนะคะโฟกัสก้นของขาที่เราอยู่ด้านหน้า โอเค10 วิสุดท้าย เข่าเนี่ยสามารถเลยปลายเท้าได้นะคะแต่สำคัญคือส้นเท้าต้องไม่ยกโอเค ไป โอเคพักค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณซัง band อันนี้
โอ้ ดีมากเลยค่ะ คืออยู่ที่ไหนก็เล่นได้นะคะ
ใช่หวานว่ามันดีมากเลยนะคะเราสามารถแบบพกไปที่ไหนก็ได้อะ
คืออยู่บ้านไม่มีพื้นที่ก็เล่นได้นะคะ
ใช่มาพร้อมค่ะไป3 2 1ค้างไว้เลยเกร็งหน้าท้อง สาวๆคนดีทั้งหลายของเทรนเนอร์หวานหลังห้ามแอนอย่างนี้นะจ๊ะ หรืออย่างนี้ก็ไม่เอานะจ๊ะ ม้วนก้นหลังตรงไว้ หายใจเข้าออกปกติใครไม่ไหวหรือเป็นสาวมากๆแล้ว งอเข่าได้แต่ห้ามหลังแอนแบบนี้นะ ม้วนก้นคุณสั่งเก่งหน้าท้อง หายใจเข้าออก5 วิสุดท้าย คนดีทุกคนสู้ๆเรามาเกินครึ่งทางแล้วโอเคพักค่ะ Magic Loop อันนี้มันดีมากเลยนะคะ มันทำให้เราเนี่ยออกแรงทำแพลงได้มากขึ้นนะคะต่อไป squat with band เตรียมตัวเลย เหงื่อเริ่มมาแล้วเหงื่อเริ่มมา3 2 1ไป คนดีเขาห้ามหุบนะ กางขาไว้ตลอด ใครเข่าหุบแสดงว่าทำผิดไม่เอานะไม่เอา โอเค สู้ๆอีกนิดเดียวค่ะคนดี คุณซังยังอยู่กับหวานไหมคะ
อยู่ค่ะ
คุณซังมีแบบ ไหมเนี่ยโอเค สู้ๆลงเก็บลมขึ้นหายใจออกลงเก็บลมขึ้นหายใจออกดีค่ะ
Confirm ค่ะว่าไม่เลื่อนหลุดเลยค่ะ
เยี่ยมมาก Booty FiiX นี่มันเลิศจริง 3 2 1 โอเค พักค่ะ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ สู้ๆนะคะคนดีทุกคนคุณซังเป็นไงบ้างคะ
ได้ทั้งตัวจริงๆค่ะ feel หมดคือแบบกลับไปจะล่างลาวไหมคะ
โอเค เราแน่นอนจบอันนี้นะคะแต่ใครเหนื่อยทำไม่ต้องเร่งนะคะไม่ต้อง speed เท่าของหวานกับคุณซังก็ได้นะคะ ไหวไหมคะ
ต้องไหวค่ะ
มันต้องอย่างนี้ มาพร้อมค่ะ band down up ไป1 2 3สู้ๆค่ะ ขึ้นมาหายใจออกเวลาลงไปเนี่ยต้องเกร็งหน้าท้องด้วยนะ คุณซังสู้ๆครึ่งทางแล้วสาวๆ ใครแอบโอ้อ่ะใครแอบ โอ้ แล้วเข้าคนดีอย่าโอ้ เก่งมาก ใจจบแล้วใกล้จบแล้ว ใกล้จบชีวิตไม่ใช่3 2 1โอเคพักค่ะ เยี่ยมมากเหนื่อยไหมคะคุณซัง
เออ
อีกหนึ่งรอบสุดท้าย ถ้าเราหายใจได้ถูกหลักค่ะเราจะหน้าไม่มืดอ่าฮะและที่สำคัญอย่างที่บอกค่ะ ไม่ต้องเร่ง speed ตามหวานแล้วก็คุณซังนะคะ พร้อมไป band jump jack สู้ๆตามสัญญาใครที่เริ่มเป็นสาวมากหน่อยไม่ต้องจำได้ค่ะ ใช่ เยี่ยม กางขาเยอะๆ สู้ๆค่ะ burn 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 baby burn เยี่ยม เล่นน้อยแต่ได้นะ ได้มากด้วยนะ5 วิค่ะ โอเคพักค่ะ เหนื่อยไหมคะคุณซัง
ไม่นะคะ
เยี่ยมมาก
แป๊บเดียวค่ะคลิปนี้สั้นๆทำได้ทุกคนแน่นอน
ถูกต้องค่ะอันนี้เราใช้เวลาน้อยมากเลยนะคะในการลดไขมันนั่นเองต่อไป band cross lunge ค่ะ3 2 1โอเค ทำช้าๆไม่ต้องเร่งค่ะ ดี
แบรนด์เขาไม่มีพลิกเลยนะคะเกาะติด
ใช่ นี่จุดเด่นของแบรนด์นี้เลยนะ
คือแบบเกาะติดขาดีมากอะค่ะ
เยี่ยมค่ะโฟกัสต้นขาด้านหน้านะคะ คนดีอย่าเพิ่งหยุด อย่าเพิ่งหยุด นิดเดียว10 วิสุดท้าย เราจะ burn กัน
2 เท่า
วู้ฮู้3 2 1โอเคพักค่ะ ถอด band ค่ะเปลี่ยนท่า โซโซทุกคน มา plank with band ค่ะ กดก้นลง อันนั้นเยอะไปโอเค <laughs> โอเค สู้ๆ10 วิผ่านสาวสาวสาวใหญ่ทั้งหลาย ไม่ต้องยกขาได้ม้วนก้นนะคะ จะได้ control ได้ถ้าหลังแอนแบบนี้จะทำให้เราเจ็บหลังได้อย่างเงี้ยไม่เอานะ เกร็งก้นไว้ค่ะ เยี่ยมค่ะพี่ซังสู้ๆ10 วิคนดีสู้ๆสุดท้ายแล้ว5 วิ โอเคพักค่ะ ต่อไป squat with band ค่ะ คนดีทั้งหลายจำได้ไหมคะว่า squat with band กฎคืออะไร กฎคือห้ามหัวเข่าหุบนะคะ พร้อมไป เยี่ยมกางไว้ โซโซ ลงเก็บลมขึ้นหายใจออก ดีค่ะ เหงื่อมาเยอะยังคะคุณซัง
มาแล้วค่ะเบอร์
มาเยอะเท่ากับ burn เยอะตอนเนี้ย ไปรอบสุดท้ายแล้ว ครึ่งทางค่ะ กางเข่าไว้นะ ดีค่ะ ใครที่มาทำมาถึงรอบนี้คนดีสุดยอดมากยกนิ้วให้เลย5 วิสุดท้าย เราจะ burn
2 เท่าค่ะ
วู้ฮู้โอเคพักค่ะ ท่าสุดท้ายแล้วนะคะคนดีทั้งหลาย ท่าสุดท้ายแล้ว ใครยังอยู่ขอเสียงหน่อย
หิว
โอเคเสียงอ่อยอย่างนี้แสดงว่าเกือบจะไม่อยู่ละใกล้ละ มา ไปเริ่มค่ะ สู้ๆ ท่าสุดท้ายแล้วคนดี Keep going ขึ้นมา หายใจออก นิดเดียว10 วิสุดท้าย วู้5 วิ ที่สุดท้ายที่สุดท้าย วู้ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
อันนี้เรา burn ชานมออกไปยังคะ
เราเอาชานมออกไปแล้วค่ะเมื่อกี้ หรือเมื่อกี้ใครทำไปกินชานมไป อย่าให้เทรนเนอร์รู้นะโอเค เป็นไงบ้างคะคุณซังคลิปนี้
burn ได้
ได้ feel ตรงไหนบ้าง
ขาค่ะก้นนะคะแล้วก็จริงๆได้ทั้งตัวเลยนะคะ เพราะว่าเราเล่นกันแบบทุกส่วนจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะคลิปนี้ถ้าเกิดใครทำจบนะคะเพียงแค่2 วันต่อสัปดาห์ คุ้มค่าแน่นอนปลอดภัยไม่ต้องออกไปเบียดเสียดกับคนเยอะแยะในฟิตเนสนะคะเดี๋ยวเราจะมา cool down กันค่ะโอเค เราจะวางขาด้านหน้านะคะ โอเคแล้วก็ ก้มตัวค่ะ ใช่30 วิค่ะ ค้างไว้นะคะหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆค่ะ
การ cool down หลังเล่นก็สำคัญนะคะ
สำคัญมากเลยค่ะทุกคน เพราะจริงๆแล้วเวลาเราออกกำลังกายใช่ไหมคะ เรากำลังเหมือนทำร้ายกล้ามเนื้อนิดนึง ดังนั้นกล้ามเนื้อเนี่ยเขาจะมีความตึงอยู่ ดังนั้นเราต้องยืดเขาด้วยค่ะ เพื่อลดอาการบาดเจ็บแล้วก็ลดอาการเมื่อยหลังออกกำลังกายนะคะ โอเค เปลี่ยนข้างค่ะ เวลาเราทำเนี่ยพยายามให้ทำค้างไว้ท่าหนึ่ง30 วินาทีค่ะ เวลาทำนะคะ พยายามเชิดอกหลังตรงนะคะ ท่านี้เนี่ยจะเป็นท่ายืดก้นที่ดีเลยสำหรับใครที่ นั่งทำงานออฟฟิศนานๆนะคะ ก็สามารถยืดท่านี้ได้เช่นเดียวกันนะ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆนะคะ มาค้างไว้อีกแป๊บนึงนะคะ5 วิสุดท้าย หายใจเข้าออกปกติค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ ยืดต้นขาด้านในนะคะ ให้เรานั่งยืดขาลักษณะนี้ค่ะ โอเค ยกแขนขึ้น ใช่ แล้วก็เอนตัวไป โอเค ใครที่ ยืดแล้ว ก้มได้ไม่เยอะไม่เป็นไรนะคะ ให้เราทำได้เท่าที่เราไหวค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ออกกำลังกายแล้วปวดเมื่อยมากกว่าปกติ แสดงว่าหลังออกกำลังกายเราไม่ยอม cool down นั่นเองนะ คนดีทุกคนดังนั้นหลังออกกำลังกายเราต้อง cool down ด้วยนะคะ โอเค เปลี่ยนข้างค่ะ เก่งมากทุกคน โอเค ยกแขนขึ้นค่ะ เวลานั่งพยายามเชิดอกหลังตรง เอนตัวไป พยายามอย่าให้หัวเข่าอันนี้ยกตามมานะคะ กดไว้ ใช่ ทำได้เท่าไหนเท่านั้นนะคะ แล้วถ้าเกิดเราทำต่อไปเรื่อยๆเนี่ย ความยืดหยุ่นเราดีขึ้น ก็จะลดอาการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายได้มากขึ้นนะ ค้างไว้ค่ะ อีก5 วิ โอเค ต่อไปลุกขึ้นยืนค่ะ ยืดต้นขาด้านหน้านะคะ เมื่อกี้เราสควอตกับหลังไปเยอะเนาะ โอเค ถ้าเกิดว่าใคร ยืนขาเดียวไม่ได้ก็หาอะไรจับไว้นิดนึงนะคะ ประคองได้เนาะสำคัญคือเวลาเรายืดต้นขาด้านหน้าเนี่ย หลังเราต้องไม่แอนอย่างนี้นะ เราต้องม้วนก้นไว้จะได้โดนหน้าขามากขึ้น โอเค สู้ๆนะคะ แล้วก็ขาไม่กางอย่างนี้นะทุกคน คนดี หุบขาไว้จ้ะ หุบไว้เราเป็นกุลสตรีไม่ใช่ โอเค เปลี่ยนข้างค่ะ โอเค ม้วนก้นหลังตรง ต้องฟีลลิ่งหน้าขาตรงนี้นะคะ โอเค เก่งมากคนดี อีกนิดเดียว ค้างไว้นะคะ เวลายืดเราควรจะต้อง take time นิดนึงนะคะ อย่าใจร้อนเนาะ ออกกำลังกายแล้วต้องยืดด้วย โอเค เปลี่ยนข้างค่ะ ต่อไปยืดหัวไหล่นะคะ ให้เราล็อกที่ท่อนแขนด้านล่างนะคะ ไม่เอาล็อกแบบนี้นะทุกคน ล็อกแบบนี้ค่ะ โอเค ค้างไว้เหมือนกันค่ะ 30 วิ วันนี้ออกกำลังกายแล้วเหนื่อยดีไหมคะคุณซัง
ก็ไม่เหนื่อยมากนะคะ คือ
ทุกคนสามารถทำได้นะคะ คนดีทุกคนสามารถทำได้ ดังนั้นถ้าเกิดชอบการออกกำลังกายแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Booty FiiX ของเราด้วยนะคะ กด1ทีน้ำหนักลง1ครั้ง กด1ทีน้ำหนักลง2โล กด1ทีน้ำหนักลงไปเป็นเรื่อยๆๆๆเลยค่ะ แต่อย่ากดจน unsubscribe นะคะล้อเล่น โอเค เปลี่ยนข้าง เผลอไปกด3ทีอย่างเงี้ย ไม่หานะคะ ไม่หา โอเค นึกขึ้นได้เหมือนกันค่ะเมื่อกี้ ค้างไว้ค่ะ อีก10วิสุดท้ายใกล้แล้วค่ะทุกคน อย่าลืมนะคะ warm up ก่อนออกกำลังกายก็สำคัญ ออกกำลังกายก็สำคัญ cool down ก็สำคัญ ดังนั้นคลิปนี้เรารวมไว้ให้หมดแล้วค่ะ ทำตามได้เลยนะ 2 วันต่อสัปดาห์ โอเค ขอเสียงปรบมือให้คนดีทุกคนค่ะ คลิปนี้เราจะ burn
2 เท่า
คลิปนี้เราจะ burn
2 เท่า
คลิปนี้เราจะ burn
2 เท่า
ก็จบไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ